โอเคครับผมก่อนอื่นก็ขอสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับชาว YouTube ท่านครับ สวัสดี เอฟ ซี เบนซ์รถไถซิ่งทุกท่านนะครับทุกคนนะครับ ครับก็บ่ได้ลงคลิปไปหลายมื้อนะครับก็เนื่องจากว่าเมื่อยแฮงพี่น้องเฮ็ดรถเฮ็ดเฮ็ดคนเดียวนะครับเฮ็ดคนเดียว ถอดนั้นถอดนี้นะครับ เช็คนั้นเช็คนี้เช็คหลายหม้องอยู่นะครับ ก็ตอนนี้อะไหล่ก็มาแล้วนะครับก็สิทยอยลงคลิปให้เบิ่งนะครับว่าเปลี่ยนในจุดนี้ต้องเฮ็ดจั่งใดจั่งใดนะครับ นี่ครับแนมเห็นอยู่ข้างหน้านี่ แนมเห็นอยู่ข้างหน้านี่ ที่ผมเฮ็ดขึ้นมาใหม่ก็เป็นพัดลมนะครับชุดพัดลม นี่ครับ เป็นพัดลมนะครับ ซึ่งกำใช้กำลังจาก ข้างนั้นนะครับนี่ จากแกนเพลานั่นนะครับทดมูเล่นะครับทดมูเล่หาเอาครับมันก็สิเร็วอยู่นะครับ เอาครับมาเข้าเรื่องนะครับมื้อนี้นะครับก็สิมาในเรื่องนะครับระหว่างโซ่เดิมนะครับโซ่คอเดิมสองศูนย์หกศูนย์กับสองศูนย์แปดศูนย์นะครับมันแตกต่างกันจั่งใดนะครับแล้วก็ชุดแปลงกับชุดเดิมนะครับมันแตกต่างกันจั่งใดนะครับมื้อนี้ก็สิมาพาพี่พาน้องนะครับมาเบิ่งนะครับ นี่ครับเดี๋ยวมาเบิ่งข้างนี้กันเลยนะครับ นี่ครับเตรียมไว้ให้เบิ่งเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งทางด้านของโซ่เดิมก่อนนะครับโซ่เดิมนี่ นี่ครับโซ่เดิม ถามว่าข้อยังดีบ่นะครับก็ ก็ยัง ถือว่า ใช้ได้นะครับสำหรับคนงบน้อยนะครับ ก็ยังถือว่าใช้ได้นะครับ นี่ครับโซ่เดิมนะครับเบิ่งทางด้านโซ่เดิมนะครับ โซ่เดิมนี่สิค่อนข้างน้อยนะครับนี่แนมเบิ่งนะครับเบิ่งโซ่นะครับ สิค่อนข้างน้อยแรงครับโซ่เดิมนี่ นี่ครับเบิ่งแบบนี้ครับ น้อยนะครับ แล้วนะครับ ชุดของสเตอร์ของเขานะครับชุดของสเตอร์ นี่สเตอร์นะครับตัวนี้เดิมๆนะครับติดมากับ ดี ซี เจ็ดสิบ จี พัดนะครับสิมีทั้งเบิด หนึ่งฟันสองฟันสามฟันสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสามฟันนะครับสิบสามฟันข้างนี้ก็สิบสามคือกันนะครับ นี่ครับ โซ่เดิมนะครับนี่เดี๋ยวให้เบิ่งโซ่เดิมกันชัดๆครับโซ่เดิมนะครับ แล้วก็สเตอร์เดิมนะครับ ครับแล้วเรามาเบิ่งของทางด้านของชุดแป้งนะครับชุดแป้ง สองศูนย์แปดศูนย์นะครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งข้อโซ่กันก่อนนะครับนี่ครับมีความแตกต่างกันนะครับ นี่ครับ ข้อโซ่นะครับมีความแตกต่างกันหลายพอสมควรนะครับ นี่สิเป็นข้อโซ่ใหญ่นะครับข้อโซ่ใหญ่แล้วก็หนานะครับหนากว่านะครับ หนากว่าแต่บันไดโซ่นี่ส่ำกันนะครับบันไดโซ่ส่ำกัน แต่ระยะห่างของบันไดสิบ่ส่ำกันกับของเดิมนะครับ ตัวนี้สิกว้างนะครับตัวนี้สิ ค่อนข้างแคบนะครับ ตัวนี้สิค่อนข้างแคบ นี่ครับ นี่สิค่อนข้างแคบนะครับ นี่ครับโซ่ก็สิประมาณนี้นะครับสำหรับข้อแตกต่างนี่ แนมเบิ่งนะครับแนมเบิ่งก็น่าจะรู้นะครับว่ามันแตกต่างกันแบบใดนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งส่วนของนี่เลยครับของสเตอร์นะครับ สเตอร์นะครับ ตัวนี้เป็น ชุดแป้งนะครับ สองศูนย์แปดศูนย์ นะครับ เป็นชุดแป้งนะครับ นี่ครับ สเตอร์นะครับ แนมเห็นเลยนะครับ แตกต่างกันอย่างแรงนะครับ ตัวนี้นะครับสิมีเก้าฟันนะครับ ส่วนตัวนี้สิมีสิบสามฟันนะครับ มัน สิบสามนะครับ สิบสามฟันนะครับ มีหลายนะครับก็จริงนะครับ แต่ว่าช่วงนี้นะครับ มันน้อยครับ มันน้อย นี่ครับ มันน้อยนะครับ มาเบิ่งตัวนี้นะครับ นี่ ตัวนี้มันใหญ่นะครับ ความหนานะครับ ความหนาก็แตกต่างกันแรงนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยนะครับ ความหนา ให้เบิ่งสดๆเลยครับ นี่ครับ ตัวนี้หนานะครับ หนา ตัวนี้นะครับ ค่อนข้างบางนะครับ ค่อนข้างบาง นี่ครับ ความหนาความบางแตกต่างกันนะครับ แล้วก็ ส่วนของฟันก็แตกต่างนะครับ แล้วก็ ชุดของ คอโซ่ก็แตกต่างนะครับ ระยะห่างก็แตกต่างนะครับสำหรับชุดแป้งนะครับ ครับมามาเว้าถึงข้อดีข้อเสียนะครับ ของแต่ละอย่างนะครับ ข้อดีของโซ่เดิมนะครับก็คือติดเดิมมากับรถนะครับ ก็สามารถเกี่ยวได้คือกันนะครับทั้งสองอันนะครับ นี่ครับ สามารถเกี่ยวได้นะครับ แต่ว่าโซ่เดิมนะครับ ยามถืกข้าวหนาๆนะครับถืกข้าวหนาๆโซ่เดิมนะครับข้อโซ่สิมักยืดนะครับสิมักยืดไวกว่านะครับ เพราะว่ามันมีลักษณะค่อนข้างน้อยนะครับยามกินข้าวหนาๆนี่ สิแพ้นะครับว่าง่ายๆสิแพ้ข้าวหนานะครับ เน้นข้าวบางนี่พอได้นะครับ แต่ข้าวหนานี่ ไปได้แหน่บ่ได้แหน่นะครับข้อโซ่สิยืดเร็วโซ่ยืดเร็วนะครับบ่พอคราวก็ได้เปลี่ยนโซ่คอนะครับ ก็ผมก็เลยสิแก้ปัญหานะครับโดยการ เปลี่ยนนะครับ แปลงเป็นสองศูนย์แปดศูนย์นะครับ ซึ่งโซ่ก็ใหญ่นะครับ บันไดโซ่ก็ น่าจะใหญ่กว่าอยู่นะครับ ใหญ่กว่านะครับ แล้วก็ส่วนของสเตอร์นะครับก็คนละเรื่องนะครับ คนละอย่างกันเลยนะครับ ยิ่งห่างส่ำใดนะครับ สเตอร์นะครับ แรงฉุดแรงดึงนะครับ มันก็สิหลายนะครับก็ ก็คือกับ ก็คือกับเรา เล่นอันนี้นะครับ เล่นชักเขย่อนะครับ คันช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้ก็ นี่ครับมันสิห่างนะครับ ช่วงนี้มันสิแคบนะครับ ก็คือ คนอ้วนนะครับกับคนจ่อยนะครับ คนอ้วนกับคนจ่อยดึงกันนะครับก็ ประมาณนั้นนะครับ คนอ้วนกับคนจ่อยดึงกันนะครับ นี่ครับก็สิประมาณนั้นนะครับ นี่ตัวนี้คือ ของแป้งนะครับ ของแป้งนี่มีเก้าฟัน ตัวนี้มีสิบสามฟันนะครับ ส่วนบันไดโซ่ก็ของเดิมก็ ส่ำของมันนั่นแหละครับ แต่ตัวนี้นะครับน่าจะเป็นสิบสี่ขั้นนะครับ นี่ ของใหม่นี่น่าจะเป็นสิบสี่ขั้น เพราะว่าผมก็เพิ่งซื้อมานะครับก็ ก็ซื้อมาก็มารีวิวให้เบิ่งเลยนะครับ เดี๋ยวสิว่าห่างหายไปนานนะครับก็ อย่างที่เห็นนะครับรถก็รื้อหลายหลายจุดพอสมควรนะครับ แล้วก็เดี๋ยวสิมานะครับ หลายคนนะครับก็ เอฟ ซี นะครับก็ ผมก็เอาลงในใน Facebook นะครับ ใน story เนี่ย เพิ่นก็ว่าให้รีวิว พัดลมเป่าฝุ่นนะครับ อันนี้เฮ็ดใหม่ครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวสิรีวิวให้นะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ก็มารีวิวโซ่คอนะครับ ระหว่างสอง สองศูนย์หกศูนย์นะครับกับสองศูนย์แปดศูนย์นะครับ แตกต่างกันจั่งใดนะครับ แตกต่างกันอย่างแรงนะครับ บอกได้คำเดียวแตกต่างกันอย่างแรงนะครับ การใช้งานนี่น่าสิผ่านกว่านะครับคันเข้าหนาๆนะครับยิ่งเข้าร่มนี่ น่าจะผ่านกว่าโซ่เดิมนะครับ ก็สิมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็มันก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่คนมักคนชอบนะครับ มักแบบใดก็เอาแบบนั้นนะครับคันบ่อยากแปลงบ่อยากหยังก็ใช้แบบเดิมๆไปครับ ผมก็มีหน้าที่นะครับแค่มา รีวิวแนะนำนะครับ บอกจุดนั้นจุดนี้ให้เบิ่งนะครับ แต่บ่สามารถให้ มาเฮ็ดคือผมได้ซุคนนะครับ บางคนก็ บางคนก็มักนะครับ บางคนก็บ่มักนะครับ นี่ครับก็สิมีประมาณนี้นะครับ สำหรับ โซ่เดิมกับชุดแปลงนะครับ ก็ว่าง่ายๆก็ มันสิช่วยนะครับได้หลายนะครับ ในการเกี่ยวข้าวล้มยิ่งข้าวล้มแช่น้ำนะครับ มันก็โอกาสที่มันสิติดคอนะครับ มันก็บ่ค่อยมีนะครับ มีนะครับ แต่มีน้อยคันบ่แม่นคอสปริงนะครับ นี่ครับ โอกาสที่โซ่ยืดนะครับ อายุการใช้งานของโซ่มันก็สิยาวกว่าเก่านะครับ ตัวนี้มันน้อยนะครับ ตัวนั้นมันใหญ่กว่ากันนะครับ โอเคครับผมก็มาคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม YouTube เบนซ์ รถไถซิ่งนำนะครับ ก็อยากให้เฮ็ดคลิปนะครับ รีวิวเกี่ยวกับตัวใดนะครับก็สิ ก็คอมเมนต์นะครับ ใต้คลิปวิดีโอนี้มานะครับ คันนะครับผู้ใดที่บอกแล้วนะครับ ยังบ่ทันเฮ็ดให้นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมก็สิพยายามเฮ็ดให้นะครับ เพราะว่า เทิงเฮ็ดรถนะครับเทิงเฮ็ดรถเทิงสิมาเฮ็ดคลิปนะครับ เพราะว่ามือกล้องก็บ่มีนะครับเฮ็ดเองนะครับ เฮ็ดเองแล้วก็ถ่ายเองแล้วก็ตัดต่อเองเอาลงเองนะครับ นี่ครับ ตัวคนเดียวครับ ก็สิมีประมาณนี้นะครับสำหรับชุดโซ่เดิม สองศูนย์หกศูนย์ แล้วก็ ชุดแปลง สองศูนย์แปดศูนย์ นะครับก็สิมีประมาณนี้นะครับ ครับผมคันมักคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ YouTube เบนซ์รถไถซิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ